ใครกำลังวางแผนจะเข้ามาง้อคุณขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ ใจดีใจเย็นขี้สงสารนะคะ ใจอ่อนคิดมากคิดเยอะ เป็นกังวลว้าวุ่นใจ รักใครรักจริง หนักแน่นมั่นคง เวลาที่รักใครก็คือรักมากๆ คนรักจะเป็นแรงบันดาลใจ เป็นแรงฮึดให้กับคุณในขณะเดียวกัน คนรักก็ทำให้คุณสามารถทุกข์ใจท้อใจเป็นกังวลใจได้เหมือนกันนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่วางแผนจะมาง้อคุณเขาคือใครนะคะ ขอไพ่บอกที คนที่วางแผนจะมาง้อคุณนะคะ หกดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน แล้วก็ แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนขี้หึง หึงเงียบ หวงเงียบ ขยันอดทนตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ มัธยัสถ์อดออม เป็นคนที่มัธยัสถ์แล้วก็เก็บเงินเก่งมากๆ แต่ก็เป็นคนที่รสนิยมดีด้วยนะคะ ใช้ของดีใช้ของแพง เลือกของเป็น ซื้อของเป็นนะคะ เก็บกดเก็บซ่อน เก็บซ่อนอารมณ์ โกรธก็เก็บ งอนก็เก็บ หึงก็เก็บ หวงก็เก็บนะคะ แต่เป็นคนที่เก็บแล้วไม่หาย เก็บแล้วจะกองสูงขึ้นไปเรื่อยๆ พลังงานที่ขึ้นมา คุณกับเขาอาจจะมีการงอนกันก็ได้ พลังงานของเขาน่าจะเป็นคนที่งอน แล้วก็ทำให้คุณเป็นกังวลใจอยู่ในตอนนี้ แล้วเรื่องราวที่เขางอน หรือว่าสาเหตุที่ทำให้เขางอนคุณ เงียบจากคุณ โกรธคุณ ประชดคุณ ก็น่าจะเกิดจากความ มีเสน่ห์ของคุณ หรือว่าตัวเขาหึงคุณหวงคุณนั่นเองนะคะ หากว่าตอนนี้คุณคบคุณคุยกับใครนะคะ คนที่คุณคบคุณที่คุณรัก เขาโกรธคุณงอนคุณ อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกัน เขาหึงคุณในบางเรื่องราว ไม่เข้าใจคุณในบางเรื่องราว หรือว่าตัวคุณเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์อยู่แล้ว มีคนเข้ามาชอบ แล้วแฟนคุณคนรักของคุณเป็นคนที่หึงเก่งหวงเก่ง หึงเงียบหวงเงียบ เขานั่นเองที่วางแผนจะมาง้อคุณนะคะ เรามาดูกันว่าเขาจะมาง้อคุณยังไงนะคะ ขอไพ่บอกทีนะคะ คนขี้หึงคนนี้เขาจะมาง้อคุณยังไงนะคะ ทักหาส่งข้อความหาติดต่อหาคุณนั่นเอง พลังงานของเขารอคอยคุณมาสักพักแล้ว แต่หากว่ามีการนิ่งเงียบต่อกัน ก็คือเขาจะเป็นคนที่ take action แล้วในตอนนี้นะคะ รอคอยคุณมาสักพักแล้วนะคะ หากว่าคุณไม่ติดต่อหาเขา ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ หรือว่าตัวคุณอาจจะรู้สึกผิด ไม่กล้าที่จะทักหาเขา กลัวว่าเขายังโกรธอยู่ กลัวว่าเขายังงอนอยู่ ตัวเขาก็รอคอยคุณ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างรอคอยกันและกัน เขาจะง้อคุณ เพราะว่าเขาทนรอคอยคุณไม่ไหวแล้วนะคะ ถือตะเกียงส่องนำทางแล้ว จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนั่นเองนะคะ ไม่อยากอยู่ในถ้ำแล้ว ไม่อยากจะแบบต่างคนต่างนิ่งเงียบ เงียบงันต่อกันแล้วนะคะ เริ่มต้นกันใหม่นะคะ ปลดปล่อยสิ่งที่แบกไว้ ปลดปล่อยความโกรธความงอนนะคะ แล้วก็พูดคุยเริ่มต้นกันใหม่ เปิดใจกันใหม่ดีกว่านั่นเอง ต่างคนต่างนิ่งต่างเงียบ ไม่ได้พูดไม่ได้คุย ไม่ได้แชร์เรื่องราวหรือว่าสิ่งที่อยู่ในหัวใจ เหตุผลที่ต่างคนต่างเก็บไว้ ให้กันและกันได้รับรู้พลังงานของคุณและเขาเหมือนแค่เส้นผมบังภูเขาที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไร เกิดจากความไม่เข้าใจกัน เกิดจากความหึงความหวงความรักที่มีให้ต่อกันนั่นเอง คุณก็เกรงใจเขา เขาเองก็รักคุณมากๆ แล้วก็หวงแหนคุณสุดๆนั่นเองนะคะ ต่อสู้กับหัวใจของตัวเอง ความกล้าของตัวเองฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ระหว่างจะทักหาหรือไม่ทัก แค่ต่อสู้กับตัวเองก็ลำบากมากๆแล้วในพลังงานของเขานะคะ เขาจะทำยังไงนะคะ เขาก็แค่จะรวบรวมความกล้าทั้งหมดแล้วก็ลดทิฐิลดความโกรธความงอนความไม่พอใจที่มีอยู่ของเขา ทักมาหาคุณ เขาเองก็รู้ว่าหากว่าเขาทักมาหาคุณยังไงคุณก็จะตอบเขาหรือว่าคุณก็จะพูดคุยกับเขาอยู่แล้ว ความนิ่งเงียบความเงียบงันนี้เกิดขึ้นมาสักพักแล้ว ไม่อยากจะเงียบต่อกันไปอีกแล้ว อยากกลับมารัก อยากกลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิม หากว่าคุณไม่ทักหาเขา เขาก็จะเป็นคนทักหาคุณเอง เพราะเขาก็รู้อยู่แก่ใจว่า ถ้าเขาทักมายังไงคุณก็จะตอบ เพราะว่าคุณเองก็รอคอยเขาอยู่เช่นกัน โกรธเอง หายเอง งอนเอง แล้วก็หายงอนเองนั่นเองในพลังงานของเขาคนนี้ คนที่กำลังวางแผนที่จะมาง้อคุณนะคะ